มาละมาละนี่แป๊ะพร้อม ถังมาใช้นี่
นี่
โอ้สองตัวนี่มาละ
เรียบร้อยหมด
แล้วเรามาแกนไอ้สองตัวนี่กันเนี่ย ขี่ไม้ใหญ่
เดี๋ยวเอาต้นบอกเนี้ย
ไอ้ยัง
แมงมันอ่ะ ผมเลยเอาหมอกเนี้ยผมเอาไปจ่อม
เอาไปต้มกินสองคนไปได้ไปดองอ่ะ
จ่อม
นี่ก็แห้กำลังขุดเนี่ยแม่ตัวเนี้ยมาหันนะขี้เขานี่มา โอ้ยวันนี้ จะไปขุดแมงมันนะจะเอาสักโพงใหญ่ๆนะวันนี้นะ เออวันนี้หมายตาไปแล้ว เข้าบ้านไปแมลงนี่ เมียนี่ ดีใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เบิร์ดได้ก่อนแน่ หมายตาไว้นะนะวันนี้นะ เนี่ยบ่ะ ทีแล้วหันมาออกได้ปวดหูแม่ไม่ไม่เงา ตัดเนี่ยนะ ดีนะออกบ้านแบบเจอ ตัวมารตัวแก่นนะ วันนี้ได้แน่นอนนะ เมียยิ้มแน่แมลงนี่นะ จะติจะตัง ขอ ช่วยลูกให้ได้เนอะซา ขอได้กำเนิดแมงมันนะพงนี่นะ นี่เมีย ดีใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้ตำลำลำสักกำบะเนาะบะ วันนั้น
หันมันมีอันสองแกนอ่ะ
เอาไปเลยนำไปเลยหันแล้วก็บะนำอ่ะ
ไป
นำเลย ไป อ้าว ลุงนี่อย่างครับ
ขุดปูอะลุง
ขุดปูป่อเหี่ย ฮะขุดแมงมันนี่ขุดปูอย่างโอ้หาได้ว่าแบบเจอไผ่ละไอ้ห้าสองตัวที่มาละ
อ๋อ
ฮ่า
โอ้
ขุดแมงมันไง
ฮะ อืม หาได้แน่มันแรงนะ
โอ้
จะไปอดมีห้ำไหน
แมงมัน
แมงมัน ได้นักกว่าครับ ได้นักกว่าครับ
ตาขี้บหานห้ากำลังขุดได้ขี้บหานกะ
โอ้
โอ้กระซอกแม่มันอยู่
พอ ฮะ
แม่มันยังมาหันเด้อ
เอาอีบอลุง อันลุงเอาแรกตำส้มผมบอ ผมจะตำส้มมาเดียวนี่
เอาอ่ะ
เอาแรกตำส้มผมผม
แมงมันมันแลกตามส้มป้อที่นั่นกะ
ผมขอ ผมขอสักหน่อยเนี่ย
คิดว่าขีดตัวใด
เอาแรกตำส้ม
ขีดไปสองร้อยมันมาแลกตามส้มคิงกะ
โอ้ผมตำส้ม ผมจะใส่ตึงกุ้งตึงปูนะตอนแรกบอ ผมเอาฮืดจาน
ไปขี้ไปไก่ไปหายังขุดอยู่หายังมันได้สักอย่างแดดแม่ตัวห้าก็บหัน ไปไปไปไอ้สองตัวน่ะเอาไปก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไป โอ้ ไอ้ตัวแก่นี่ก็บ้าว่ามาเจอไผ่แล้วนะมันจะมาเจอไอ้ห้าสองตัวนี้
ได้
ลุงนะผมถามมาได้เนอะ ลุงครับหยุดก่อนครับว่าแล้วแม่มันบอกครบกะ
ก็แม่มันยังบาหานเตี้ย ก็ขี้นี่มันอย่างนี้เดี๋ยวเริ่มเดือนนะมันเรามาแก่เนี่ยก็ไอ้นี่ก็บาสองคนอ่ะ
บ่ใจ บ่ใจว่า แม่มันบอกครบหัวลุงครับ
ก็ครบห้องก็ต้องอดเอากะของเนี่ยของลำอ่ะ
อันนี้มันเป็นแมงมันปูเขาว่าแมงมันแม่ที่มาคุณนี่
ปีแล้วออกบึดบึดผองวัว มันปู ปีนี้ฮะหมายไว้เนี่ยงี้วะ ฮะบอกก็เตียดหมายไว้เนี่ย
ครับ
วันนี้ฮะอย่าเอาไปอวดเมียนะ
อ๋อ
แล้วสู่เขาปากบดีอ่ะ
ไปอู้กันเลย
ไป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 ไก่ไป
ไปเอาก็เตะก็เตะนิดหน่อยไปซ่อนตรงไหนดีกว่าไป
ไป เอาก็เตียดไปไปไก่ให้เขาเขาบกจกอะไรเดี๋ยวนะ ไอ้มุนอ่ะ แกนก็เนี่ย
Few moments later.
ได้ละลุง
มาละมาละนี่แป๊ะพร้อม ถังมาใช้นี่
เตรียมถังไว้เรียบร้อยนี่
แม่สองตัวนี่มาแล้ว มันเล่ามาแกนไอ้สองตัวนี่กันเนี่ย ที่ไม้ใหญ่
จะเอาต้นบอกเอี้ย
ไอ้ยัง
แมงมันอ่ะ ผมเลยเอาหมอกเอี้ยผมเอาไปจ่อม
เอาไปจ้อมกี่สองคนไปได้ไปดองอ่ะ
จ่อม
นี่ก็ห้ากำลังคุดเนี่ยแม่ตัวเนี้ยมาหันนะขิงเขานี่มา
ผมผมเขาไปจะเอานักหรอ
ก็มันได้ของกาก็อู้กันนะอันนี้มันได้เตี้ย โอ้ไอ้นี่มันคนเนี่ย
ลานปากตักมีล่ะเนี่ยเอาถลองที่นี่เนอะ ผ้าขาวบางนะหลุงเอาถลองที่นี่ ถลองนี่เลยแค่หันนะผมแค่หันนะ
ถ้ามันได้ก่อนถ้ามันได้ก่อนก็อู้ มันยังมาได้มาแก่ในห้าสองตัวนี่แน่นอนนะได้ไปได้เมียห้าไปได้กอดแน่มะเร็งนี้
แค่
หาว่าอย่าไปอวดเมียนะ
แล้วแม่มันครบป่ะหรอ
ก็มันบาหานเนี่ยตวงกับบาหานนะแม่มันอะ กำลังเซาะอยู่ปีเริ่มมาออกเนี่ยบึดบึดบึดอ่ะห้ามกับหมายว่าเนี่ยหาเนาะหูนะแม่นมันหูที่มันออกนะฮะนะฮะฮะ
ตอนเฝ้าเนี่ยบอก นั่งรอเนี่ยบอก
เนี่ยโพงเก่าเนี่ยฮะ
มันกำลังได้กินนะก้ารอ
เนี่ย เนี่ยโพงมันอะ
เปลี่ยนอย่างรอเนี่ยบอก
เออ
รอเนี่ยหรอ
ไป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 ก่อนไปถ้ามันได้ให้บอกสู่เขาไป บ้านสู่มินี่อ่ะ
ครับ
ครับอยู่เนี่ยครับ
มีนี่ครับ
เออเอาได้ให้บอกเฮ้อะ
ถ้าลุงได้ลุงเอาใส่โป้นี่เนอะ
นี่ฮะดิ
ใส่โปฮะ
อีใหญ่ล่ำเหลือไอ้สองคนอ่ะฮะนะ ก็หาได้ให้จะบอกเฮ้อะไปไปกันไปไกลๆฮะ แกอะไรไอ้วอก มันมาแกนให้ไอ้วอกสองคนนี่ก่ะ
ขัดใจขัดใจ
ไปไปได้ไงเนี่ยบกตกละเออหาออกมาตั้งแต่เจ้าแล้วนะ ถ้าเขาต่ออะไรยังไม่ได้สักอย่างเดียว ดีงอ่ะ เอาหีดิก้าบ่า มาติดคอกไม่เท่ากับบ่า แกก็ไอ้วอกสองตัวเนี่ยไอ้ห้าวางวันนี้นะ เนี่ยมาได้สักแม่ตรงกับบ้านนะมาถามซื้ออยู่ให้นะมันแก่ไหนวอกนะแก่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ ว่ากลัวจะมาได้นะเดี๋ยวนี้ ใกล้แล้วเว้ย เอาเบอร์ละ แก่ไหนบอกสองตัวนะ